คืออะไร โอ้กว่าจะโดน ก็ถือว่าไซส์ดีไซส์สวยครับ ไซส์4-5 ขีดอยู่นะครับ ประมาณ4ขีด5ขีดนะครับไซส์5ขีด โอเคครับ กัดเต็มคำครับผม เมื่อกี้ก็วัดพลาดหลุดไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับผมสุดยอดครับ โอ้โห ช็อตนี้สวยครับ มีไซส์ ต้องยกลอยครับไม่งั้นติดผักบุ้ง เนี่ย ไซส์ดีมากครับไซส์เกือบ ดันโลครับ ช็อตนี้ โอ้โห ไซส์ดีครับ นี่ครับ สองไม้ดูเรื่องนะครับ ไซส์สวยครับ สุดยอดครับ มันจะมีขึ้นไล่มาอีกตัวหรือเปล่าครับ รู้สึกจะมีคลื่นตามมานะ อุ้ย นั่นไง ไม่โดนครับ ตามมาถึงนี่เลย สารวันเตียลงครับผม โอ้ มันมีคลื่นตั้งแต่ ตรงที่มีแหนตรงโน้นครับ เห็นคลื่นมาแล้วก็หาย มันน่าจะ ปล่อยแรงเฉยตามมาครับ จุดนี้กัดไม่ค่อยโดนครับ มันเป็นผักบุ้ง ไม่รู้ได้จอดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม จุดเดิม ก่อนหน้านี้นะครับผม แต้มที่3ของหมายนี้นะครับ ไซส์ประมาณ 5 ขีดนะครับ โอเคครับผม สุดยอดครับ นี่จะไม่ขึ้นมา นั่นไง โดน อุ้ยหลุด อะไรวะเนี่ย เซ็งจริงๆ โดนนะครับ หมายเดียวรู้เรื่องเลย หมายเดียวรู้เรื่อง โอเคครับผม ถือว่า ใสสวยมากๆ ใสดีนะครับ 4 ขีดนะครับ ประมาณ 4 ขีด 5 ขีด หมายเดียวเลยครับ รู้เรื่องนะครับ ตีซ้ำ ก่อนหน้านี้ได้ตัวแล้วก็เอาไปเก็บแล้วก็กลับมา พักดื่มน้ำแล้วก็ลงไม้แรกแล้วก็โดนเลยครับ จุดนี้3ตัว นะครับ ไม้นี้4ตัวแต่ว่าจุดนี้3ตัวแล้วก็จุดอีกตัวหนึ่ง ก็ได้มาจากข้างในนะครับ มือหนึ่งถือขวดเบียร์มือหนึ่งคือขวดน้ำ อันนี้ผลงานครึ่งวันนะเสียม เดี๋ยวเอาไซส์ให้เพื่อนๆดู นี่ไซส์นี้ทั้งทุกตัวนะครับไซส์เล็กกว่านี้นะเสียมไม่เอา ไปหลบมุมอยู่คนเดียวนะครับโดนกลัวโดนงูเหลือมลากไปก็เลยต้องมาหาเพื่อน <laughs> นวัดบอกเท่าไหร่นวัดเกือบ200ใช่ไหมนวัด100กว่าก็จะแตะ200ตัวนะครับ ส่วนคุณก้องก็ไม่ธรรมดาวันนี้วันแรกใช่ไหม
อืม
เปิดซิงวันแรกดูผลงานคนวันแรกครับขออนุญาตนะครับ เพื่อนๆดูมาวันแรก บ่ายโมงกว่าๆเนี่ย ล่อไปจากครึ่งลังเกินครึ่งลังแล้วนะครับน่าจะ100กว่าแล้วข้างล่างยังมีเยอะนะครับ
โอ้ยน่าจะปวดหลัง
เท่าไหร่แล้ว
200ได้มั้ย
200แล้ว <laughs> คุณจะไม่ยอมกันเลยใช่ไหมเนี่ย
200ได้
<laughs> นะวันนี้เราอยู่หลังป่า มันเลยครับว่าโมเป็นการขิงกันแล้วตอนนี้แต่วันนี้ผมไม่ตกนะผมมาตีปลาช่อนก็
อืม
ไปให้ สามสหาย ดื่มก่อนอะนะเสมแก้ เขาเรียกอะไรนะแก้ร้อน <laughs>
ชื่นใจ เขาไม่เอาหรอก
มันเป็นยังไงนะเสมเล่าให้ฟังสิ มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังสิ
ไอ้ไซส์เล็กอ่ะเขาอย่า
เขาไม่ตก
<laughs> เขาต้องเล่นไซส์นี้
เขายังตกสายนี้
เออ
ได้ยินไหมครับ
เขาแบบไซส์เล็กเขาไม่นี่ เอามันคืน
ทางโน้นเขาเล่นไซไหมทางโน้นนะ มาด้วยกันไหมครับ ใช่ยัง ไม้เดียวรู้เรื่องนะครับ
ระวังระวัง
ไซส์โลน่าจะโลเพราะว่ามันอ้วนมากนะครับ โอ้โหไม้เดียวตีขึ้นฝั่ง เรียบร้อยครับ เนี่ย เหยื่อต้อง เหยื่อนะติงลี่นะครับผม กบยางหน้าลิงนะครับไอ้นี่นะครับกบยางติงลี่เป็นรุ่นหยดน้ำหน้าลิงนะครับ ไฮโลนะครับไม้เดียวนะครับด้านหลังป่านี่เองนะครับมากับเพื่อนๆมาตกสลิดแต่ผมก็ตีไปทอด อ่ะเอาน้ำเสียมสร้างหน่อย ยังไม่ได้ปลด เหยื่อนะครับก็สดๆเลยดูว่าเท่าไหร่กันนะครับก็น่าจะดันน่าจะ เฉียดโล
เดี๋ยวกัน
แต่ด้วยความอ้วนมันน่าจะ มีลุ้นถึงโลนะครับ
เอาปล่อย
น่าจะถึงอยู่มั้งไม่ถึงก็9 ขีดกว่า โอ้เกิน1 โล 1 ขีด ทางโน้นเขาอยากขิงอะเอาให้เขาหน่อย เอามาในทันเขาอยากขิงเนี่ย
โอ้โห
ดูไซส์เขาเนี่ย
อ่า
เขาอยากขิงก็ตกสลิด เอาให้เขาหน่อย <laughs> นี่ครับ
โลเท่าไหร่
1 โล 1.12 โล 1 ขีด
อืม ที่จะเล่นเบียร์แล้ว
เฮ
โอ้้
ย
ย
ว่าจะเปลี่ยนน้ำปลาก็เห็นก็เลยตีเล่นๆไม้เดียว
ยอดเลย
สุดยอดนะครับผมโอเค
เยี่ยม
เสร็จสิ้นภารกิจนะครับการตกสลิด นะของน้าเสียมน้าออสนะครับมาดูผลงานของน้าออสก่อนวันนี้น้าออสยังให้ดูน้าออสคิดว่าเท่าไหร่
200 บวก
200บวกนะครับ200ตัวบวกนะครับจริงหรือเปล่ามาดูกัน นี่ ไอ้ส่วนปลาช่อนนี่ของผมที่มันจะตายผมก็เลยเอาฝากไปแช่ไว้นะครับดูถัง ดูขนาดถัง แล้วดูนี่ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กกลาง ส่วนนี้ของน้าเสมเน้นไซโบอย่างเดียวไซเล็กคัดทิ้งนะครับเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่น้าเสม
เอา40พอ
ประมาณ40นะน้าเสมเพราะว่าน้าเสมปลาตุนเยอะก็เลยคัดไซโบ
ผม ไม่เน้น
ไม่เน้นจำนวนเน้นไซส์
อืม
ส่วนของน้ากล้องมือใหม่วันนี้บอกว่าวันแรกนะครับครั้งแรกการตกสลิดก็ถือว่าประทับใจมาดูกันว่าเท่าไหร่กัน นี่ครับ ไม่แพ้ของน้าออส
ดูถังของผมมันยาวไปน่าจะเกือบ3อะมั้ง
ผง <laughs> เดี๋ยวจะตบด้วยกระถวน
เอาสักทีได้ไหม
ตบด้วยกระถวนอาจารย์เบียร์เลย นี่ครับประมาณน่าจะ108 up ขึ้นนะ180ขึ้นนะครับเป็นอย่างนี้ ผลงานวันแรก100บวกก็ถือว่าสุดยอดสำหรับมือใหม่ครั้งแรกสำหรับนักกล้องนะครับทีมงานหลิวริมทางของเรานะครับแก๊งหลิวริมทางของเราทั้งหมดวันนี้มากัน4ท่านแล้วก็อีกท่านหนึ่งน้าไทยไม่ได้มานะครับ น้าไทยติดภารกิจทำงานนะครับกำลังเตรียมตัวกลับนะครับ มา โอ้โห ส่วนปลาช่อนผมก็ ประมาณ5ตัวในนี้นะครับตัวไซส์โล 1.1 1.12 1 โล 1 ขีด 1 ตัวนะครับได้จากหลุมนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็ไม้สลิดนะครับเนี่ย ไม้เดียวรู้เรื่องนะครับ โอเคนะครับเรากำลังจะเดินทางกลับ นะครับก็เก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผม
ไม่อยากกลับกับคนขี้โม้
<laughs> แยกกันกลับเลยไหม <laughs> แล้วหมายถึงใคร หมายถึงคนอยู่ข้างหน้านั่นใช่ไหม <laughs> ทางนี้บอก200บวกทางนั้นบอก300อัพ <laughs> ไม่มีใครยอมใคร